คุณครูหนูทำได้ค่ะ
ค่ะ
มาแล้ว
จับดีๆนะคะ ค่อยๆเดินมาค่ะ
พี่เดินไปทางไหนก่อนทำงานไม่ได้
อามูหลานมาค่ะมูหลานมา
พี่จะได้ไหม พี่ได้ดู
ค่ะ ค่อยๆมา
เดี๋ยวหนูจะไปตรงนี้
โอเคค่ะ
เดินตรงมา พี่จะแยกได้ไง เฮ้ยมา มามาแบบนี้นะไม่ต้องยืนกับนี้ เดี๋ยวมันจะล้มเข้ารูพี่ไปนะพี่เห็นน้ำหมาปากไปพี่เก๋ ยางรถเหรอคะ
ยางรถค่ะมาทาสี
ที่บ้านเรา
เอ
ยางรถ้ก็มีหมา
ย หมอนหมอนอย่าพึ่งหมอนรอให้หมอนหมอนรอให้มู่หลานมาก่อนเอามู่หลานเดินมา
นอนอย่าทำ นอนอย่าทำนะ เดี๋ยวหนูจะล้มหนูฟาดแตกเลย
อืม
หนูไม่มีแมว แต่ว่าแม่หวิไม่ให้หนูเลี้ยงค่ะ
ค่ะ
เย้ ใจอยู่บ้าน